กล้องสำรวจศูนย์รังสิตสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับกล้องประมวลผลรวมหรือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากล้องรุ่นนี้นะคะ body และรูปลักษณ์ของเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วสเปคกล้องข้างด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับกล้องประมวลผลรวมหรือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้นะคะ body ของเขานะคะจะมาในโทนสีเทานะคะ เป็นเทาเข้มแล้วก็เทาอ่อนแบบนี้นะคะ มีหน้าจอแสดงผลสองหน้าจอนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ปุ่ม รุ่นนี้นะคะกำลังขยายนะคะ ไม่น้อยกว่า สามสิบ เท่านะคะ แล้วความกว้างของปากเลนส์กล้องนะคะ มีขนาดไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ระบบอัตโนมัติชนิด Liquid Single Axis นะคะ การวัดระยะนะคะ สามารถวัดได้ สองพัน เมตรนะคะ โดยใช้ปริซึมไม่เกิน หนึ่ง ดวงนะคะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ไม่เกินบวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ และการวัดมุมนะคะ แสดงค่าอ่านมุมราบและมุมดิ่งได้ละเอียดถึง หนึ่ง ฟิลิปดานะคะ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานในการวัดมุมราบและมุมดิ่งนะคะ ไม่เกิน สอง ฟิลิปดาค่ะ รุ่นนี้นะคะยังสามารถบันทึกข้อมูลโดยไม่ต้องใช้แผ่นบันทึกข้อมูลนะคะ บันทึกข้อมูลได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่นสี่พัน ข้อมูลค่ะ และยังสามารถโอนถ่ายเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะคะ มีความทนทานต่อสภาพอากาศค่ะ สามารถป้องกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ ส่วนระดับน้ำฟองยาวนะคะ มีความไวนะคะ สามสิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ระดับฟองกลมนะคะ ที่ฐานกล้องนะคะ มีความไว สิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใช้เป็นพลังงานแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่นะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ สิบ ชั่วโมงต่อก้อนนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสเปคกล้องยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าหรือกล้องสำรวจยี่ห้ออื่นๆนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้ที่สาขารังสิตค่ะ สาขาตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสอง หรือสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ที่เพจ P Number One นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งแปดหนึ่ง หกแปดสี่สี่ หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ